คือแบบว่าทุกคนไม่ต้องอธิษฐานจิต หรือไม่ต้องอะไรเยอะแยะ สมมติว่าเราเคยสวดมนต์วันนี้เราไม่ได้สวด ก็ไม่เป็นไรทุกคน เบิกบุญเก่ามาใช้ เบิกบุญเก่ามาใช้ นั่งสมาธิ เน้นนั่งสมาธิโดยตรงเลยนะ ทุกคนรู้ไหมว่าการนั่งสมาธิเนี่ย เราอ่านในสมุดธรรมะมา เราจะอธิษฐานเอาเงินมาสร้างโบสถ์ยังได้เลย สร้างโบสถ์เท่าไหร่มันถึงเสร็จ เราอาจจะต้องไปถามหลวงพ่อนะ หรือไม่ถามก็เราอยากทำบุญช่วยท่านเท่าไหร่ อยากได้เงินสัก ทำบุญที่วัดหลวงพ่อ ช่วยหลวงปู่ทวดใช่ไหม1 ล้านบาท ที่วัดบัวขวัญ เอา12 ล้านบาทครูเคยไปพูดไว้นะครูขอ12 ล้านบาทนะครูขอมีโชคมีลาภ12 ล้านบาทนะพูดเล่นๆนะตอนนั้นนะ เพื่อจะเอาเงินนี้มาทำบุญโดยตรงเลย เน้นเรื่องทำบุญโดยตรงเลยนะอยากสร้างวัดสร้างวาที่ไหนก็ขอให้มีเงินไปทำอ่ะไปช่วยคนอ่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะท่านบารมีของท่านเป็นพระที่แบบชอบทำบุญมากๆทุกคน เวลาเราสวดคาถาแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกว่า ท่านเมตตานะท่านพาเราไปเมตตาคนนั้นคนนี้ถึงแม้ว่า ท่านไปกับเราเนี่ยถึงแม้บางทีในกระเป๋าไม่ได้มีเงินเยอะนะท่านก็อยากจะให้เราช่วยเขานะเอาให้เขาไปเถอะลูกเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ จิตของเรากับท่านน่ะจะบอกเราแบบนี้เหมือนใช่ไหมเหมือนครูเนี่ย ร้านนี่เขาขายนะไปอุดหนุนได้นะทุกคน ร้านอยู่ในซอยจุฬานี่แหละ คุณลุงกับครอบครัวเนี้ยเขาขายบะหมี่เกี๊ยวนะข้าวหมูแดงนะขายหลายอย่างอะเนาะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลครูแบบ นะก็มาเยอะพอสมควรล่ะ ขายป้าขายทุเรียนบ้างนะพี่สาวที่เป็นช่างเสริมสวย3ร้านนี่เขาจะติดกันเป็นญาติเป็นคนรู้จักกันนั่นแหละ3ร้านเนี่ย จะเป็นร้านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนับถือพระเจ้าเหมือนกันเลยพระพุทธเจ้าเหมือนกันเลย แล้วเขาก็เกื้อกูลเราตลอดเนาะเราก็มีแต่บุญนั่นแหละให้ไปเขาก็มาอุดหนุนเรานะ บางทีเรามีตังเราก็อุดหนุนเขาคืนเหมือนกันนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราจะกตัญญูรู้คุณ ต่อผู้มีพระคุณนะไม่ได้พูดเอาหน้าอะไรทั้งสิ้นแต่ทำจริงนะทำอยู่นะไม่ใช่ไม่ทำเนาะแต่ว่าก็ช่วยเขาได้เท่าที่เรามีนั่นแหละเราไม่ได้มีเงินมากมายเนาะทุกคน นะ วันที่หนูไม่ได้ออกไปขายของ ไม่ใช่ว่าหนูแล้วหนูออกไปขายเงินหมดแล้วสิถึงออกมาหาเงินบางคนอาจจะพูดว่าเราอย่างนี้เนาะ ก็นะก็เรื่องจริงนั่นแหละค่ะลุงแต่หนูอยู่สบายสบายแต่หนูก็ไม่ได้อยู่สบายหรอกหนูก็สวดมนต์ภาวนาอยู่หนูก็ทำความดีหนูก็ขายของออนไลน์อยู่ค่ะนะ อย่าพูด